ลุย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 นายอำเภอลาบราดอร์
ตอนอย่าปีนขึ้นที่สูงนะ
เฮ้ย <laughs> เบอร์เกอร์ยักษ์แสนอร่อย อาม อะโอ้ย
เออ
โอ้เครื่องบินของฉันโอ้
ระวังเฮ้ย เฮ้ย
น่ากลัวจังเลย
ควายน้อยอย่าปีนขึ้นที่สูงหากเธอล้มอาจจะบาดเจ็บได้นะ
ผมจะไม่ทำอีกแล้ว
รีบกลับบ้านเลยนะ
ครับ
อ๋อ
ไม่นะไม่นะในอำเภอลาบราดอร์มีคนปล้นอพาร์ตเมนต์ของฉัน
อะไรนะนำทางไปเลย
สิ่งที่โจรทำนั้นแย่มากเลย
โดบี้เริ่มสอบสวน
เอาไม่นะ
ระวังเฮ้ย
รอยเท้านี่
อ๋อ เป็นของโจรแน่ๆดูเหมือนโจรจะปีนเก่งนะเนี่ย รอยเท้าไปทางนั้น
นายอำเภอลาบราดอร์ ดูสิ มีแมงมุมยักษ์อยู่บนกำแพง
แมงมุมยักษ์เหรอ ไม่นะ นั่นเงาของโจร ไปเร็ว
โยโฮ โยโฮ โย <laughs> โชคดีจัง <laughs> โอ้โห พวกเขาไม่ปิดหน้าต่าง เอา เจ็บ เฮ้ยหล่น
เข้าแล้ว
พ่อครับผมจะนอนแล้ว
ฝันดีลูกรักโอ้
เกือบไปแล้ว
คุณหมาป่าไปทำอะไรตรงนั้นน่ะ
คือ <laughs> ฉันชมวิวอยู่นะ
นายอำเภอลาบราดอร์บอกว่าการปีนขึ้นที่สูงอันตราย
โอ้เสียงอะไรนะ
เข้ามาได้แล้ว
คนไม่ดี
ลูกรักทำไมยังไม่นอน
พ่อครับ
อย่าพูดอะไรเชียวนะ
ผมจะนอนแล้ว
<laughs> เขาไปแล้ว ชิ้นนี้แจ่ม โอ้โหชิ้นนั้นก็ดี
คุณควายครับผมนายอำเภอลาบราดอร์เปิดประตูหน่อย
โอ้ เกิดอะไรขึ้น
เพราะสงสัยว่ามีโจรเข้ามานะครับ
โจรเหรอ
ล่วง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 
ชั้นบน
ห้องลูกชายผม
อ๋อ
ลูกรัก
อ๋อ
ฮะ โจรหนีไปทางหน้าต่าง เดี๋ยวผมตามไปเอง
อ๋อ เฮ้ย เจอตัวแล้ว เฮ้ย เฮ้ย
นี่นะ
หยุดนะ
อยากจับฉันเหรอลองดูสิ
ไม่นะ
ไม่ต้องกลัวนะปลอดภัยแล้ว โดบี้ไปเร็ว หยุดนะ
นี่แหละนี่แหละ โอ้คอยดู ฮึบ ฮึบฮึบ ฮึบ
หยุดนะมันอันตราย
นะเฮ้ย
ไม่นะ
ไปแล้วช่วยด้วย
เฮ้ยดูนี่ เฮ้ย
เกือบไป ฉันจะไม่ปีนขึ้นที่สูงอีกแล้ว
นายไม่ควรขโมยของใครรู้ไหมนายต้องมากับเรา
ช่วงคุยเรื่องความปลอดภัยกับนายอำเภอลาบราดอร์ เด็กๆไม่ควรปีนขึ้นบนที่สูง หากเธอร่วงลงมาขณะที่ปีนขึ้นเธออาจจะบาดเจ็บสาหัสได้ หากเห็นเพื่อนปีนขึ้นบนบางสิ่งเธอควรหยุดพวกเขาทันที หรือขอให้ผู้ใหญ่ช่วยโปรดจำให้ขึ้นใจเลย
ห้อง